ตอนที่สองร้อยเก้าสิบขอให้ไปสู่สุคติ เรื่องราวของเจียงจงฉือเป็นที่ถูกกล่าวขานไปทั่วในเมืองชิงโจวผู้คนนับไม่ถ้วนไปสักการะที่แม่น้ำชิงเจียงและไว้อาลัยให้แก่วีรบุรุษในแบบของตนเอง เมื่อรู้กำหนดการคืนไว้อาลัยก่อนฝังโลงศพของเจียงจงฉือแล้วผู้คนต่างก็พากันไปที่หมู่บ้านอิงซาน อิงซานเป็นที่ฝังวีรบุรุษของเมืองไม่ว่าใครต่างก็อยากไปร่วมส่งวีรบุรุษเป็นครั้งสุดท้าย เจียงไห่โปเป็นคนดูแลเรื่องงานศพของเจียงจงฉือเมื่อพิจารณาว่าครอบครัวเจียงมีญาติพี่น้องไม่มากนัก ดังนั้นพวกเขาจึงจัดพิธีแบบเรียบง่ายขนาดงานรวมเหล้ายังเตรียมโต๊ะไว้แค่ยี่สิบโต๊ะเท่านั้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจก็คือตั้งแต่เที่ยงวันนั้นได้มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างมาร่วมแสดงความเสียใจกันอย่างต่อเนื่อง บรรดาผู้ที่มาเห็นบ้านที่ทรุดโทรมของครอบครัวเจียงรวมถึงพ่อเจียงที่แก่ชราและวังผิงกับลูกๆทั้งสองคนที่ร้องห่มร้องน้ำน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดทุกคนต่างรู้สึกสะเทือนใจจนต้องหลั่งน้ำตาออกมา ทุกคนต่างมามอบพวงหรีดไว้อาลัยเขาแล้วเขียนรายชื่อมอบน้ำใจที่ห้องโถงไว้ทุกข์ แต่มีน้อยคนนักที่จะอยู่กินอาหารต่อ ผู้ที่ยังอยู่อาสาช่วยงานหลังจากเห็นคนมาแสดงความเสียใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆรวมกับผู้ที่ช่วยงานก่อนหน้านี้ทำให้มีคนอย่างล้นหลาม ตั้งแต่เที่ยงวันถึงเย็นมีผู้มามอบสินน้ำใจกว่า สองพัน คน คนหนุ่มสาวไม่มีเงินมากแต่ก็มาที่นี่เพื่อบอกลาแสดงความเคารพและรำลึกถึงเจียงจงฉือโดยเฉพาะ เหรินฉางเซี่ยมาแล้ว ฟู่เต๋อเจิงมาแล้ว เจียงเสี่ยวไปก็มาแล้ว เมื่อวานพวกเขามาในนามของหน่วยงาน แต่วันนี้พวกเขามาร่วมพิธีเป็นการส่วนตัว รองนายกเทศมนตรีจางก็มาเช่นกันเขามาร่วมแสดงความเสียใจและมอบพวงหรีดกับเงินเยียวยาให้แก่ครอบครัวของเจียงจงฉือในนามของเทศบาลเมือง เจ้าหน้าที่ประจำอำเภอชิงซานและหมู่บ้านอิงซานต่างมาร่วมไว้อาลัยเช่นเดียวกัน เจิ้งซานเผ่าเท่าแก่เหมืองหินก็มาร่วมแสดงความเสียใจด้วย เพื่อนร่วมงานในเหมืองหินก็มาเช่นกัน สวีฟู่ไลลู่ชางซิ่งที่เจียงจงฉือช่วยชีวิตขึ้นมาจากแม่น้ำก็พาครอบครัวมาร่วมแสดงความเสียใจเช่นเดียวกัน ทั้งสองกล่าวขอโทษเจียงชุยซานไม่หยุดพวกเขาพาคนทั้งครอบครัวมาคำนับศพเจียงจงฉือ เสียงฆ้องกลองและประทัดดังก้องไปทั่วหมู่บ้านอิงซานตลอดทั้งวันทั้งคืน หมู่บ้านอิงซานไม่เคยมีชีวิตชีวาเหมือนทุกวันนี้และไม่เคยเศร้าเท่าทุกวันนี้มาก่อน บางทีแม้แต่สวรรค์ก็หลั่งน้ำตาให้กับวีรบุรุษด้วย กลางดึกฝนก็เริ่มตกอีกทว่าฝนตกไม่หนักมากคล้ายกับฝนในช่วงฤดูใบไม้ผลิแต่ถึงกระนั้นมันก็ช่วยเพิ่มความเศร้าให้กับหมู่บ้านบนภูเขาแห่งนี้ เวลาประมาณตีสี่กว่าโลงศพที่บรรจุเสื้อผ้าชุดฤดูหนาวของเจียงจงฉือได้ถูกยกออกมาจากประตูใหญ่ของครอบครัวเจียงผู้คนจำนวนนันบอไม่ถ้วนที่อยู่ในอำเภอชิงซานหรือบางคนที่เพิ่งมาจากในเมืองชิงโจวต่างพากันมาร่วมไว้อาลัยทำให้ในหมู่บ้านอิงซานแน่นขนาดไปด้วยผู้ที่มาร่วมส่งวีรบุรุษเจียงจงฉือเป็นครั้งสุดท้ายจากลานรั้วเล็กๆของบ้านครอบครัวเจียงไปจนถึงสุสานถนนทั้งสายเต็มไปด้วยผู้คนที่ยืนเรียงกันเป็นชั้นแล้วชั้นเล่า ไม่มีใครถือร่ม ทุกคนเปียกโชกไปด้วยสายฝนอันเย็นเยียบ มีเพียงโลงศพเท่านั้นที่ถูกผ้าร่มหนาทึบปกคลุมไว้ป้องกันไม่ให้ฝนตกใส่แม้แต่หยดเดียว ขอให้ไปสู่สุคติ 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 เมื่อโลงศพเคลื่อนผ่านไปทุกคนต่างกล่าวอวยพรให้ดวงวิญญาณของเจียงจงฉือไปสู่สุคติ ฝนตกลงมาใส่ผู้ที่มาร่วมไว้ทุกน้ำตาไหลจากดวงตาของพวกเขาด้วยความอาลัยสู่ดินแดนอันเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวแห่งนี้ ผืนดินชุ่มโชกไปด้วยหยาดน้ำตาของผู้คน ที่ใต้หน้าผาของหมู่บ้านอิงซานแห่งนี้ได้มีหลุมฝังศพเพิ่มมาอีกหนึ่งหลุม ใต้ผืนดินของอิงซานได้ฝังร่างของวีรบุรุษเอาไว้ ชื่อหมู่บ้านอิงซานนั้นในที่สุดก็มีผู้สร้างชื่อให้สมญานามชื่อหมู่บ้านที่แปลว่าหุบเขาแห่งวีรบุรุษ เสียที หลังจากที่ทุกคนร่วมส่งวีรบุรุษเป็นครั้งสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้วพวกเขาก็จากไปอย่างเงียบๆและหมู่บ้านอิงซานก็กลับเข้าสู่ความเงียบสงบเหมือนก่อนหน้านี้อีกครั้ง เพียงแต่ว่าหลังจากนี้ไปชื่อเสียงของหมู่บ้านอิงซานจะไม่เงียบเชียบเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้ว ทุกคนที่มาจากหมู่บ้านอิงซานสามารถยืดอกพูดได้อย่างภาคภูมิใจว่าฉันคือคนอิงซานที่อิงซานมีวีรบุรุษผู้กล้าหาญเขาคนนั้นมีชื่อว่าเจียงจงฉือ เจียงเสี่ยวไปตรงกลับไปที่ชิงโจว แม้จะบอกว่าจะหางานให้เจียงชุยซานและวังผิงแต่เขาไม่ได้รีบร้อน เพราะหลังผ่านพ้นความโศกเศร้านี้ไปเขายังต้องให้เวลาครอบครัวเจียงได้เยียวยาจิตใจตัวเองก่อน ฝนยังคงตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ฟู่เต๋อเจิงทอดถอนใจเสี่ยวไปคุณคิดว่าสวรรค์มีตาหรือเปล่า เจียงเสี่ยวไปมองเขาด้วยสีหน้าประหลาดใจ ฟู่เต๋อเจิงไม่ต้องการคำตอบจากเจียงเสี่ยวไปเขาถามเองตอบเองว่าหากสวรรค์มีตาทำไมเราถึงยังหาศพของเขาไม่พบแต่หากสวรรค์ไม่มีตาแล้วทำไมฝนจึงตกมาราวกับฟ้าร้องไห้ เจียงเสี่ยวไปเงียบ เขาคิดว่าสวรรค์จะต้องมีจริงอย่างแน่นอนไม่อย่างนั้นเรื่องที่มันสุดมหัศจรรย์อย่างการกลับมาเกิดใหม่ก็คงไม่เกิดขึ้นกับตัวของเขา และเขาก็คิดอีกว่าขนาดตัวเขาเองยังสามารถกลับมาเกิดใหม่ได้เจียงจงฉือที่เป็นคนดีขนาดนั้นก็น่าจะกลับมาเกิดใหม่ได้เช่นกัน ขณะที่เขากำลังคิดเพลินๆรถก็ขับเข้ามาถึงในเมืองแล้ว เขาไปส่งฟู่เต๋อเจิงที่สำนักข่าวรายวันแล้วก็ไปส่งเหรินฉางเซี่ยที่สำนักงานความมั่นคงสาธารณะ ก่อนลงรถเหรินฉางเซี่ยได้พูดว่าฉันหาคนขับรถบรรทุกเพิ่มให้คุณได้อีก สองถึงสาม คนแล้ว เจียงเสี่ยวไปขอบคุณเขาพูดด้วยสีหน้าเหนื่อยล้าพรุ่งนี้เถอะให้พวกเขามาหาที่ห้องทำงานของโรงงานผลิตเครื่องปรุงรส อืม เหรินฉางเซี่ยรับคำแล้วพูดอีกว่าคนที่ปลดประจำการจากกองทัพกลับมาถึงชิงโจวแล้วเช่นกันเดี๋ยวฉันจะให้พวกเขาไปหาคุณพรุ่งนี้ หลังจากที่ทั้งสองแยกกันเจียงเสี่ยวไปก็ไปที่ร้านโยผิน วันนี้ฝนตกจึงทำให้แจกใบปลิวไม่ได้แต่ร้านก็ยังเปิดทำการปกติ ในตอนที่เขามาถึงหลี่ลี่หลี่เจียหวังฉินและหวังเจี้ยนต่างก็อยู่ที่ร้าน พี่เสี่ยวไป พี่ ทั้งสี่คนกล่าวทักทายเขา เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าแล้วถามว่าสถานการณ์เมื่อวานเป็นอย่างไรบ้าง หลี่ลี่พูดด้วยความตื่นเต้นว่าเมื่อวานมีลูกค้ามามากกว่าวันแรกเมื่อวานเราแจกลูกค้าไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าถุงขายออกไปได้ สองพัน กว่าถุง ขายได้ สองพัน กว่าถุงนั่นหมายความว่าทำยอดขายได้ประมาณ หกศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ หยวน เจียงเสี่ยวไปค่อนข้างภูมิใจกับผลลัพธ์นี้ลำบากทุกคนแล้ว ทั้งสี่คนรีบโบกมือปฏิเสธและพร้อมใจกันพูดว่าไม่ลำบากเลย หลี่ลี่พูดว่าพี่วันนี้ฝนตกลูกค้าคงไม่เยอะพวกเราสี่คนอยู่ที่ร้านก็คงไม่มีอะไรทำไม่อย่างนั้นให้ฉันเอาเมล็ดแตงโมห้ารสไปขายที่หน้าโรงหนังดีไหม เจียงเสี่ยวไปได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากไม่คิดเลยว่าลูกพี่ลูกน้องหญิงคนนี้จะมีความคิดดีๆเยอะเหมือนกัน แต่เรื่องขายช่างมันเถอะ เขากล่าวด้วยรอยยิ้มว่าแทนที่จะขายไม่สู้เอาไปแจกดีกว่าเดี๋ยวเธอเอาเมล็ดแตงโมแบบแจกไปหนึ่งร้อยถุงใบปลิว หนึ่งพัน ใบไปแจกให้ลูกค้าที่หน้าโรงหนังเพื่อดึงดูดให้พวกเขามาที่ร้านของเรา หลี่ลี่ไม่เข้าใจว่าทำไมลูกพี่ลูกน้องของเธอถึงยอมแจกเมล็ดแตงโมฟรีมากกว่าเอาไปขายหน้าโรงหนัง แม้ว่าเธอจะไม่เข้าใจแต่เธอก็ยังคงพูดว่าเอาล่ะวันนี้ฉันจะลองดู เจียงเสี่ยวไปย่อมไม่ขัด ผลิตภัณฑ์แจกหนึ่งร้อยถุงไม่ถือว่าเยอะมากสามารถใส่ในกระเป๋าใบปลิวได้สบายหลี่ลี่แพ็คของแล้วก็นำใบปลิวไปหนึ่งปึกจากนั้นก็กางร่มเดินไปที่โรงหนัง เจียงเสี่ยวไปหันไปถามอีกสามคนที่เหลือพวกเธออยากไปหาที่แจกใบปลิวด้วยไหมหลี่เจียหวังฉินและหวังเจี้ยนต่างส่ายหน้า เจียงเสี่ยวไปไม่ได้บังคับเช่นกันเขาพูดคุยกับทั้งสามคนอีกสักพักแล้วก็กลับไป จากนั้นเขาก็ไปพบเจียงเสี่ยวชิงเพื่อมอบหมายงานให้วันนี้ไม่มีงานอะไรแล้ว อีกทั้งเมื่อวานเขาก็ไปอยู่งานศพทั้งคืนเจียงเสี่ยวไปจึงขับรถกลับเจียงวาน เมื่อวานเจียงเสี่ยวไปไปที่อิงซานมาทั้งคืนวันนี้หลินเจียอินจึงไม่ได้เข้าเมืองเธออยู่ที่บ้านทั้งวัน วันนี้คุณไม่ต้องไปทำงานหรือ เมื่อเห็นว่าเจียงเสี่ยวไปกลับมาเร็วหลินเจียอินจึงถาม เจียงเสี่ยวไปหัวเราะผมมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทำงานไง หลินเจียอินมองค้อนเขาปากคุณนี่มันลื่นไหลดีจังเลยนะ เจียงเสี่ยวไปแอบบ่นในใจตอนนี้คุณตั้งท้องผมก็เหลือแค่ปากนี่แหละที่พอจะลื่นไหลได้ เขายิ้มกรุ้มกริ่มและพูดว่าเมียจ๋าไปนอนกันเถอะ หลินเจียอินตกใจมากคุณจะนอนตอนกลางวันแสกๆเนี่ยนะ เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าเมื่อวานผมมัวยุ่งกับงานของจงฉือจนไม่ได้นอนนี่ก็กลับมานอนชดเชยไงคุณไปนอนเป็นเพื่อนผมหน่อยสิ